ดีจ้าวันนี้เราก็พบกันเช่นเคยนะครับผมกับรายการ Deck Profile Battle Spirit จากช่อง Mahad Oat นะครับผมซึ่ง Deck Profile ในคลิปนี้นะครับผมเราจะมาทำ deck ของหกเทพพิสุทธิ์สีขาวนั่นเองนะครับที่เคยทำ spoil ไว้ในเพจนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าการ์ดข้างในมีอะไรกันบ้างเริ่มจากตัวแรกนะครับหกเทพพิสุทธิ์โคมรีเซฟายแห่งกำแพงเหล็ก ก็ถ้าบน field เรามีสปิริตที่ไม่ใช่สปิริตสีขาวอยู่นะครับการ์ดใบนี้จะถือการ์ดสปิริตนี้นะครับจะถือว่าเป็น cost แปดเนาะก็นับเฉพาะตอนที่ไม่ได้อยู่ในสนามนะครับ เพราะว่าถ้าอยู่ในสนามมันก็จะเป็น cost ศูนย์เหมือนเดิมนะใจเอฟเฟกนี้เนาะแล้วก็เอฟเฟกต์เลเวลหนึ่งถึงสองนะครับผมมี Ultra Shield หกสีนะครับเอฟเฟกต์เลเวลสองนะครับถ้า life เราเหลือหนึ่งสปิริตสีขาวของเราทั้งหมดจะไม่ได้รับเอฟเฟกต์ของคู่แข่งนะครับใส่มาสามใบเนาะสิบสองจักรพรรดิเทพแห่งปีฉลูอวลันไบซันใบนี้ก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะใส่มาสามใบครับมังกรดาวไถซิกอพโลดากอนก็เมื่อลงนะครับอัญเชิญไม่จ่าย cost การ์ด Brave จากบนมือได้หนึ่งใบเนาะเมื่ออัญเชิญ Brave ได้ด้วยเอฟเฟกต์นี้นะครับเราได้จั่วหนึ่งจากนั้นเอฟเฟกต์เลเวลสามนะครับเมื่อล้มร่างโจมตีเมื่อทำลายสปิริตคู่แข่งจากการเทพ บี พี ได้นะครับผมก็จะเลือกทำลายสปิริตคู่แข่งได้หนึ่งใบนะครับใส่มาหนึ่งเนาะนายพลอัศวินขาวซิกเฟเซอร์นะครับเมื่ออัญเชิญนะครับสามารถอัญเชิญมาจาก cost การ์ด Brave เผ่าดาราจักรหรือวิญญาณดวงดาวจากในมือของเราได้หนึ่งใบนะครับเมื่ออัญเชิญเป็นเผ่าดาราจักรเนาะก็คู่แข่งอย่านำสปิริตของตัวเองหนึ่งใบกลับไปไว้ใต้ deck นะครับจากนั้นเอฟเฟกต์รวมร่างเลเวลสองสามนะครับ attack step ของผู้เล่นทุกคนแต่ละครั้งเมื่อสปิริตนี้ตกเป็นเป้าหมายของคู่แข่งนะครับสามารถทิ้งการ์ดบนมือของเราได้หนึ่งใบเพื่อไม่รับเอฟเฟกต์นั้นนะครับ ใส่มาสามเนาะนักรบเครื่องกลแห่งแขนยักษ์ลาคันเมื่อถูกอัญเชิญนะครับต่อจำนวนสปิริตเผ่าเครื่องกลของเราหนึ่งตัวนำสปิริตคู่แข่งหนึ่งใบกลับขึ้นมือนะครับจากนั้นเอฟเฟกต์เลเวลหนึ่งถึงสาม attack step ของ คู่แข่งนะครับสปิริตนี้สามารถป้องกันในรูปแบบเสื่อมสภาพได้แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวลสองสามนะครับ attack step ของคู่แข่งสปิริตที่มี บี พี ไม่เกินหมื่นของคู่แข่งทั้งหมดเนี่ยต้องโจมตีมาที่สปิริตนี้ถ้าทำได้นะครับใส่มาสองใบเนาะต่อมานะครับขุนพลเครื่องกลไดกอนเกนก็ burst นะครับหลังจากสปิริตเราถูกทำลายสปิริตที่ถูกทำลายนั้นเนี่ยเป็นสีขาวนะครับผมจะสามารถนำสปิริตหรือ ultimate คู่แข่งสามตัวกลับขึ้นมือได้หลังจากนั้นอัญเชิญมาจ่าย cost สปิริตนี้นะเอฟเฟกต์เลเวลสองนะครับ end step ของคู่แข่งใน turn นี้เมื่อ life เราไม่ได้รับความเสียหายนะครับนำคอวอยหนึ่งเม็ดวางบนสปิริตของเราแล้วจั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับ ใส่มาสาม Battleship โมอา deck ของผู้เล่นทุกคนจะไม่ถูกทิ้งเลเวลหนึ่งสองเมื่อโจมตีนะครับทีม burst ที่เซตอยู่ของคู่แข่งหนึ่งใบนอกจากนี้นะครับถ้าเรามี burst เซตอยู่นะครับนำสปิริต cost ไม่เกินสามของคู่แข่งหนึ่งตัวกลับขึ้นมือนะครับใส่มาสองเนาะ Leading Olic นะครับใบนี้ก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะสำหรับคนที่เล่นสีขาวนะครับก็ใส่มาสามใบนะนักรบเครื่องกลไซอุนนะครับสปิริตเผาเครื่องกลของเราทั้งหมดเนี่ย บี พี บวก สามพัน เอฟเฟกต์เลเวลสอง สามนะครับ end step ของคู่แข่ง turn นี้นะครับถ้าเราไม่ได้รับความเสียหาย นำคอวอยหนึ่งเม็ดวางบนสปิริตนี้นะครับแต่ถ้ามี soul core อยู่นะครับจะได้เพิ่มอีกสองเม็ดนะครับใส่มาสามเนาะสุนัขเครื่องกลคิชูด็อกนะครับมี Ultra Shield แดงม่วงฟ้านะครับเลเวลหนึ่งถึงสามนะครับผู้เล่นทุกคนเมื่อจั่วการ์ดตั้งแต่สองใบขึ้นไปในหนึ่งครั้งโดยเอฟเฟกต์นะครับนำสปิริต ultimate Nexus การ์ดบนมือทั้งหมดของฝ่ายที่เอฟเฟกต์นั้นทำงานกลับไปใต้ deck นะครับใส่มาสามใบเนาะส่วนของ Brave นะครับผมเกาะดาวราศีคนแบกงู Brave พีออสนะครับเมื่อเชิญนะครับส่ง core life เรากี่เม็ดก็ได้ลง trash ต่อจำนวน core ที่ถูกส่งโดยเอฟเฟกต์นี้หนึ่งเม็ดทำลายสปิริตหรือ ultimate คู่แข่งได้หนึ่งตัว จากนั้นเอฟเฟกต์รวมร่างนะครับ cost ตั้งแต่เงื่อนไข cost ตั้งแต่ ห้า ขึ้นไปเนาะรวมร่าง Attack Step นะครับ เมื่อสปิริตคู่แข่งถูกทำลายหรือสูญสลายโดยเอฟเฟกต์ของเรานะครับ ต่อจำนวนสปิริตที่ถูกทำลายหรือสูญสลายหนึ่งตัวเนี่ยคู่แข่งเลือกทิ้งการ์ดบนมือตัวเองหนึ่งใบ ก็เอฟเฟกต์นี้ไม่ได้ใช้หรอกนะ ไม่มีนะครับแต่มาสามเกาะดาวราศีพฤษภ Brave Taurus นะครับ ก็เงื่อนไข Brave นะครับขุนพลดวงดาวหรือ spirit cost แปดขึ้นไปนะ เมื่อรวมร่างโจมตีนะครับมี Too Late แล้วก็อีกหนึ่งเอฟเฟกต์นะครับเมื่อร่างโจมตีเหมือนกัน เมื่อถูกป้องกันโดย spirit หรือ ultimate นะครับผมต่อจำนวน gem ของเราที่มากกว่าหนึ่ง gem นะครับส่ง life คู่แข่งหนึ่งเม็ดลง reserve ใส่มาสองใบนะครับ Nexus นะครับเมืองหลวงหนาวนิรันดรก็การ์ด Nexus นี้ใน trash จะไม่รับเอฟเฟกต์ใดๆนะครับก็คือตก trash แล้วตก trash เลยนะ แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวลหนึ่งนะครับเมื่อ life เราจะจะกลายเป็นศูนย์นะครับผมสามารถนำ Nexus นี้ลง trash เพื่อ life เราจะไม่กลายเป็นศูนย์จากนั้น reserve ของเราได้รับคอวอยหนึ่งเม็ดนะครับใส่มาหนึ่งเนาะทะเลสาบแช่แข็งแสงจันทร์เลเวลหนึ่งสองนะครับ start step ของเรานำ Nexus คู่แข่งหนึ่งใบกลับขึ้นมือจากนั้นเอฟเฟกต์เลเวลสองนะครับ turn คู่แข่งทุกครั้งที่คู่แข่งจั่วนอกเหนือจาก draw step นะครับเราจั่วได้หนึ่งใบเราสามารถจั่วได้หนึ่งใบเนาะ ใส่มาสองนะครับ number หนึ่ง Not Zero นะครับเลเวลหนึ่งสอง main step ของเราเมื่อสปิริตสีขาวของเราถูกอัญเชิญไปใบแรกสุดของ turn นะครับนำคอวอยหนึ่งเม็ดวางบนสปิริตนั้นจากนั้นเอฟเฟกต์เลเวลสองนะครับ attack step ของคู่แข่งถ้า Nexus นี้มี Soul Core วางอยู่นะครับ life ของเราจะไม่ได้รับความเสียหายจาก ultimate บี พี ไม่เกิน สองหมื่น ของคู่แข่งนะครับ ใส่มาสองเนาะต่อมาส่วนของ magic นะครับมิสบาลาดนะครับแฟตเลือกสปิริตคู่แข่งหนึ่งตัวใน turn นี้สปิริตนั้นจะไม่สามารถทำความเสียหายแก่ life เราได้นะครับแล้วก็ถ้าเรามี Brave Set อยู่เราสามารถเลือกเป็นสปิริตหรือ ultimate คู่แข่งหนึ่งตัวได้แทนนะใส่มาสองใบเนาะก็สองใบสุดท้ายนะครับเป็น Racing Pantan ก็เมื่อไรเรากำลังจะได้รับความเสียหายโดยเอฟเฟกต์เนี่ยเราสามารถทิ้งการ์ดสปิริตนี้จากนอกมือเพื่อเราจะไม่ได้รับความเสียหายนั้นได้นะครับแล้วก็ Fat Accel นะครับใน turn นี้สปิริตหรือ ultimate คู่แข่งหนึ่งตัวเนี่ย gem เป็นศูนย์นะครับโอเคครับผมนี่ก็เป็นหน้าตาของการ์ดใน deck นะเดี๋ยวเรามาดู combo และวิธีการเล่นกันเลยนะครับผม combo วิธีการเล่นเนี่ยก็ deck นี้นะครับเป็น deck ของไอตัว Double X แลขาวใช่ไหมซึ่งเราจะเน้นไปในการดึงประสิทธิภาพของตัวมันเนี่ยให้เป็น สูงสุดเลยนะก็อย่างแรกนะครับตัวของมันเนี่ยมี Ultra Shield เป็นข้อดีของตัวมันนะครับที่ต้นเกมเนี่ยมันจะลงมาแล้วยืนถึกได้นะครับก็คือไม่รับเอฟเฟกอะไรสักอย่างนะรับได้แค่ Brave เนาะและอีกหนึ่งข้อดีของเขาก็คือเอฟเฟกเลเวลสองนะครับที่ทำให้สปิริตของเราเนี่ยอ่าไม่รับเอฟเฟกของคู่แข่งเลยนะครับก็คือสปิริตของเราทั้งหมดจะได้ตัวเหลืองนะครับผมได้โล่สีเหลืองนะคือไม่รับเอฟเฟกคู่แข่งนะค่อนข้างที่จะดีนะครับทำให้ลบเอฟเฟก control ทุกอย่างได้เนาะจะมีเงื่อนไขนะครับที่ทำให้ life เราเอ้ยที่เราจะต้อง life หนึ่งก่อนนะครับ deck นี้นะครับจะค่อนข้างที่จะส่งเสริมในจุดจุดนั้นนะครับอย่างแรกเลย ตัวที่จะเอามาทำให้เรา life หนึ่งได้โดยไม่ต้องพึ่งคู่แข่งนะครับมีตัวนี้นะครับผมตัวของเบพีออสนะครับในการลงมาแล้วก็กิน life เรานะครับตามใจชอบเลยนะเพื่อทำลายสปิริตหรือ ultimate คู่แข่งก็ได้นะครับไม่ได้กินธรรมดาเนาะก็การกินของเขาเนี่ยมันช่วยในการ control board ได้ด้วยนะแล้วก็เป็น control จากเอฟเฟกต์ Brave นะครับเอามาเจอกับตัวที่มัน เป็นพวกที่แบบมี Ultra Shield อย่างเงี้ยอ่าพวกที่ ไม่ได้กลัวอะไรอย่างอื่นนะครับ แต่เจอ Brave ก็หงอยอะไรประมาณนี้นะครับอ่าใช้ใบนี้ช่วยได้เนาะไอตัวของ Brave ใบนี้นะครับ มันก็ยังจะเอามาเล่น combo กับอย่างตัวของ อ่า Avalanche Bison ได้นะครับ ตัวของ Avalanche Bison เนี่ยก็เป็น burst เมื่อเสีย life ใช่ไหมนะครับ ก็เราสามารถใช้ combo ในการ ลงงูนะครับ แล้วก็เปิดมาเป็นวัวอะไรอย่างนี้ได้นะครับ ช่วยในการ seal อะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะครับ ก็ Brave นะครับ เราก็ใส่มา สอง แบบมีตัวของ Brave Taurus กับ Brave ของไองูเนาะก็เราจะใส่ตัวอัญเชิญ Brave มาด้วยก็จะมีตัวของอ่าซิกอพโลนะครับ ซึ่งใครมีซิกอพโลหลายใบก็ใส่มาก็ได้นะ แต่ผมมีใบเดียวไงว่าซิกอพโลเนี่ยมีข้อดีหน่อยตรงที่มันถ้าได้ลง Brave นะครับ มันจะได้จั่วด้วยเนาะก็ deck ของเราเนี่ยเป็น deck สีขาวใช่ไหมค่อนข้างที่จะฟาร์มมือช้านะครับอ่ะถ้าได้เสริมตัวของซิกอพโลเพิ่มอีกใบสองใบอะไรเงี้ยมันก็อาจจะดีขึ้นนะครับในการฟาร์มมือเนาะแล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับซิกเฟเซอร์นะครับซิกเฟเซอร์ก็มีข้อดีนะครับ ตรงที่ อ่าเวลาลงมาแล้วจะได้เงื่อนไขเพิ่มเติมอย่างเงี้ยซึ่ง Brave ของเราทั้งสองใบเนี่ยเราใส่เป็นเผ่าดาราจักรทั้งคู่นะครับ ซึ่ง ไอตัวของซิกเฟเซอร์เนี่ยมันจะทำให้สปิริตคู่แข่งเลือกสปิริตของตัวเองดีดกลับไปใต้ deck เลยก็คือจะไม่เจอตัวนั้นเลยนะครับผมแล้วก็ซิกเฟเซอร์เนี่ยมันเป็นเผ่าขุนพลดวงดาวด้วยทำให้มันสามารถ Brave กับตัว Brave Taurus ได้ง่ายนะครับในช่วงต้นเกมเราซิกเฟเซอร์อาจจะเป็นตัวที่เอามาใช้ในช่วงต้นหรือกลางเกมนะครับในการลงมาแล้วก็ใช้ combo กับ Brave Taurus ในการเคลียร์บอร์ดคู่แข่งนะครับซึ่งตัวของมันเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์ป้องกันตัวเองด้วยในกรณีที่เรายังไม่มีตัวของไอตัว Double X Rare ขาวนะครับ มันจะทำให้อ่าเราสามารถทิ้งมือหนึ่งใบเพื่อมารับเอฟเฟกต์คู่แข่งได้หนึ่งครั้งเนาะค่อนข้างที่จะเป็นเอฟเฟกต์ที่ดีนะครับทำให้เวลาคู่แข่งจะจัดการตัวซิกเฟเซอร์อะไรเงี้ยคู่แข่งต้องมีสองก๊อกนะครับไม่งั้นไม่ล้มเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นพวกการ์ดฟาร์มนะครับ ก็อย่างตัว Leading Oric เนี่ยอาจจะได้ draw step เพิ่มใช่ไหมตัวของไซอุนนะครับได้อ่า call boost นะครับ ตัวของ Nexus ใบนี้ก็ได้เอามาเพื่อ call boost นะครับ แล้วก็จะมีตัวของทะเลสาบแช่แข็งนะครับ มีการอ่าถ้าเห็นอีกฝ่ายจั่วก็จะได้จั่วด้วยนะ อะไรประมาณนี้นะครับ มีไดกอนเกนนะครับผมก็มีทั้ง ฟาร์มมือแล้วก็มีทั้ง call boost ได้เลยนะครับ ก็การ์ดฟาร์มของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเยอะนะครับ แล้วก็สปิริตที่เหลือนะครับ ก็จะมีเอฟเฟกที่ค่อนข้างจะ อ่ามีประโยชน์นะครับ อย่างตัวของ Battleship Moa นะครับ ก็เอามากันโม่นะครับ แล้วก็มีตีทิ้ง burst ตีดีสปิริต cost น้อยได้เนาะถ้าเรามี burst นะครับ แล้วก็จะมีตัวของอ่า คิชูด็อกนะครับ deck ส่วนมากเนี่ยถ้าเขาได้จั่วแบบเยอะๆอะไรเงี้ยมันจะได้เปรียบสีขาวหมดนะครับ ซึ่ง deck สีขาวของเราค่อนข้างจะจั่วน้อยนะ การที่ใส่คิชูด็อกมาก็เหมือนประมาณว่าเบรกเกมของอีกฝ่าย ซึ่งมันใช้ต้านได้หลายสีมากๆนะครับ ก็ถ้าในโลก Battle Spirit ก็ต้านไปแล้วสี่สีนะครับ ที่มันมีเอฟเฟกต์จั่วเยอะเนาะอย่างแบบแดงเหลือง ม่วงฟ้านะครับอ่าพวกเอฟเฟกต์จั่วเยอะอะไรเงี้ยเจอคิชูด็อกไปเนี่ยเขาจะต้องเน้นไปที่จั่วทีละใบอะไรเงี้ยถ้าจั่วแบบเกินนั้นก็ชิบหายนะครับโดยคิชูด็อกดีดหมดนะซึ่ง อ่าสามในสี่สีที่พูดมาเนี่ยคิชูด็อกมี ultra shield ของ อ่าสีนั้นอยู่ก็คือแดงม่วงฟ้าใช่ไหมมันค่อนข้างจะเป็นตัวที่เอามาต่อกรกับสีพวกนี้ได้ดีนะครับทำให้แบบเออจับฟาร์มก็ยากนะครับแถมจะฆ่ามันก็ลำบากด้วยนะประมาณนี้นะครับยังมีตัวการ อ่ากันโถมกันการบุกของอีกฝ่ายเนาะเพราะว่า deck ของเราเนี่ยค่อนข้างจะเน้นช้านะครับอาจจะต้องระยะเวลาถึงประมาณกลางเกม late game ซะหน่อยนะครับอย่างตัวของราคันนะครับในการเอามาป้องกันตัวของเรานะกันโดนโถมนะครับจากแบบพวก อ่า deck สายแว้นอะไรเงี้ยอ่านะครับตัว บี พี ไม่เกินหมื่นเนี่ยต้องตีไปที่ตัวมันทั้งหมดซึ่งไอ้พวก deck เน้นจำนวนอะไรพวกนี้ บี พี มันก็ไม่ค่อยเยอะไงการมีราคันอยู่ค่อนข้างที่จะดีนะครับอีกอย่างมันก็สามารถป้องกันในรูปแบบเสื่อมสภาพได้ทำให้ต่อให้มีตัว บี พี เกินหมื่นมาแต่ถ้า บี พี ไม่เกินมันมาก็เท่านั้นนะครับ แล้วก็จะมีตัวของ Avalanche Bison เนี่ยมันช่วยดีดได้เนาะแล้วก็สามารถยืน ขู่ได้นะครับโดย บี พี ที่ค่อนข้างจะสูงแล้วก็ถ้าซิลอยู่ตัวมันเนี่ยก็จะไม่รับผลด้วยนะเพราะ deck นี้นะครับเราไอจักรพรรดิเทพซิมงกุลเราก็มีแค่ Avalanche Bison อย่างเดียวนะครับ แล้วก็จะมีการ์ดป้องกัน life ของเราด้วยนะครับเป็นการ์ดประกันนะเป็น Nexus ประกันนะครับผมอย่างเมืองหลวงหนาวนิรันดรนะครับทำให้ถ้าเราจะตายแบบเออ life กำลังจะเป็นศูนย์อย่างเงี้ยอ่าเราสามารถทิ้ง Nexus นี้เพื่อกันตายได้รอบนึงนะแล้วก็ได้ call boost ด้วยนะครับผมมีนอสซีโรสนะครับในการอ่า ป้องกัน ultimate ที่ บี พี มันไม่สูงนะครับอาจจะทั้งเอฟเฟกต์ตีเอ็ดทั้งจากเอฟเฟกต์แล้วก็ทั้งจากการโจมตีนะครับผมจะไม่ไม่ทำความเสียหายแก่ life เรานะครับสำหรับตัวของนอสซีโรสเนาะถ้ามันมี Soul Core วางอยู่นะ แล้วก็ตัวคอมิสบาลาดนะครับเอาไว้ชี้หนึ่งตัวนะครับก็ตัวนั้นจะทำความเสียหายแก่ life เราไม่ได้เลยนะซึ่งค่อนข้างที่จะดีนะครับตรงที่ว่าอ่า deck ของเราเนี่ยอย่างที่บอกคือเราจะเน้นกิน life ของตัวเองเนี่ยให้มันเหลือหนึ่งใช่ไหมฉะนั้นนะครับผมมันเป็นการที่มันเร่งให้ตัวเองตายไวเหมือนกันนะครับแค่ life หนึ่งเม็ดอย่างเงี้ยอ่ะไม่ว่าจะโดนเอฟเฟกต์หรือโดนตีอะไรเงี้ยมันก็ตายได้ง่ายๆนะครับก็ ใช้มิดบาลาดนะครับในการชี้ให้หนึ่งตัวเนี่ยยังไม่สามารถทำความเสียหายเราได้นะครับเผื่อเราไปเจอสถานการณ์ที่มันมีตัวตีข้ามหัวมาเนาะเพราะ deck ของเราเนี่ยค่อนข้างจะยืนถึกอยู่แล้วนะครับในการป้องกันนะครับก็มี Racing Panton นะครับในการทำให้ gem เป็นศูนย์นะครับแล้วก็เอาไว้ทิ้งนะครับกันเอฟเฟกต์ยิง life ได้ด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะส่วนวิธีชนะนะครับหลังจากที่เราเล่นถึกไปเรื่อยๆแล้วอย่างเงี้ยนะครับผมเราก็จะใช้เป็นตัวของ อ่าอวลันไบซันไม่ก็ตัวของลาคันนะครับผมในการ Brave กับ Brave Taurus นะครับผมค่อยๆตีนวดอีกฝ่ายไปเรื่อยๆเพราะสองตัวนี้มันมี gem เยอะสุดแล้วก็ บี พี เยอะสุดของเราแล้วนะครับ แล้วไม่ใช่อะไรหรอกมันเป็นคอร์สแปดนะมันเป็นแค่สองตัวเท่านั้นที่ Brave กับ Brave Taurus ได้นะครับผมอ่ะก็จะเน้นตีนวดนะครับตีบังคับพูเลตเนาะถ้า gem น้อยกว่าเราก็จะได้ยิง life อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง บี พี ของเราเนี่ยค่อนข้างจะสูงนะครับก็อย่างตัวอวลันไบซันมันก็ สองหมื่น แล้วใช่ไหมตัวลาคันอย่างเงี้ยก็ หมื่นหกพัน แล้วนะครับบวกกับ Brave ไปอีกเพิ่มอีก สามพัน นะครับยังไม่พอลาคันก็สามารถเพิ่มจากไซอูนได้อีกก็คือมันจะค่อนข้างเดี๋ยวทวีคูณในการเพิ่มพลังนะครับเราก็ค่อยๆตีนวดไปนะว่า deck ของเราเนี่ยมันจะเก่งตรงการป้องกันนะครับตาม concept กำแพงเหล็กในชื่อของ Double X Land นั่นแหละนะก็ถ้ามันยืนเป็นกำแพงเหล็กได้ยืนถึกได้อย่างเงี้ยอย่างมีตัวของไอตอนนี้นะครับไอตัว Double X Land เนาะกับตัวลาคันอย่างเงี้ยถามหน่อยว่าแบบอ่าถ้าอีกฝ่ายมันไม่มีตีข้ามหัวมาอย่างเงี้ยอ่ะมันจะสู้ยังไงนะครับก็นอกจากจะใช้ บี พี ให้เยอะๆสูงๆใช่ไหมซึ่งมันก็ยากนะครับเพราะ deck เราก็ค่อนข้างจะมีการ control ที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นจากตัวของเบฟพีออสนะครับตัวของลาคันเองอะไรอย่างเงี้ยตัวของซิกเฟเซอร์ตัวของออรันไบซันนะครับมันมีเอฟเฟกต์ในการ control หมดเลยเนาะ ซึ่งก็จะเป็นข้อดีของ deck นี้นะครับถ้าสามารถทำ combo ติดได้นะ combo ไอ combo กำแพงเหล็กนะครับผม เอฟไอสปริตของเราเนี่ยนอนบล็อกได้แล้วก็ไม่รับผลอย่างเงี้ย บี พี สูงนะครับแล้วก็สามารถทำอะไรได้หลากหลายนะครับสำหรับ deck นี้เนาะนอกจากทำแบบนี้แล้วก็อย่างที่บอกนะครับมีการตีนวดเงี้ยตีไปตีไปเราก็ยืนถึกไปถ้าอีกฝ่ายมาทำอะไรเราไม่ได้เราก็ชนะอะไรเงี้ยแล้วก็การประกันชีวิตการป้องกันตัวของเราเนี่ยค่อนข้างจะมีเยอะอย่างอย่างอย่างที่บอกตัว Nexus อะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวของอ่า Racing Plankton ตัวของ Miss Ballad อะไรเงี้ยไอ้พวกนี้มันจะช่วยป้องกันการตายของเราได้นะครับวิธีการเล่น deck นี้คร่าวๆนะครับต้นเกมเน้นฟาร์มกลางเกมถึง late game เน้นก่อกวนแล้วก็ยืนถึกแล้วก็ค่อยๆตีนวดอีกฝ่ายไปนะครับเดี๋ยวก็แพ้นะครับอ่ะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะส่วนข้อเสียของ deck นี้นะครับผมก็อย่างแรกเลยถ้าไปเจอพวกที่แบบเน้นถึกเหมือนกันเนี่ยแบบ deck คล้ายๆกันเลยคือแบบอ่าถึก บี พี สูงไม่รับผลเหมือนกันอันเนี้ยมันจะยุ่งเอานะครับมันก็ต้องแข่งกันอะว่าถ้าเราเจอ deck ถึกเหมือนกันต้องแข่งกันนะครับว่าใครจะถึกได้มากกว่านะครับอย่างเราไปเจอพวกที่แบบ มัน บี พี สี่ห้าหมื่นแล้วมันนอนบล็อกได้อะไรอย่างนี้นะครับซึ่ง deck ของเราเนี่ยไม่มีตัวตีทะลุด้วยไงจะตีทะลุได้ก็ต้องมีแบบตัวเบฟทอรัสเนาะที่จะต้องวัดดวงว่าแบบเราต้อง gem เยอะกว่าอีกฝ่ายนะถึงจะตีเข้าหน้าได้อะไรประมาณนี้นะครับมันไม่ต้องเทียบ บี พี เนาะตัวของเบฟทอรัสแต่ว่านั่นแหละมันก็อาจจะทำได้ไม่ค่อยบ่อยนะครับถ้าอีกฝ่ายมันถึกเกินอะไรเงี้ยมีการ control ที่แบบหนาแน่นเหมือนกันนะครับแบบมีการแบบประกันชีวิตเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องแข่งกันถึกนะครับอ่ะก็นะครับก็นี่ก็คือข้อเสียอย่างแรกเนาะก็คือถ้าไปเจอพวกถึกเหมือนกันเนี่ยจะสู้ยากนะครับ อย่างที่สองนะครับอาจจะแพ้พวกเกมเร็วไปหน่อยนะครับก็คือพวก deck สายแห่อะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าก็อย่างที่บอกนะครับ deck เราถ้าจะเริ่มก่อกวนอีกฝ่ายได้เนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่ช่วงกลางเกมขึ้นไปนะครับ ซึ่งต้นเกมเนี่ยเป็นอะไรที่เราต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษนะครับ ถ้าเราเจอ deck เร็วอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ได้แบบมีตัวของ อ่ามีตัวของลาดันเออลาคันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะสู้ยากสู้ลำบากเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ deck นี้นะ ก็คลิปนี้นะครับ หากชอบอย่าลืมกดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันในเพจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า